นี่รถบ้านหรือรถซิ่งอ่ะ
ทำเร็วนะ งานดีเปล่าไม่รู้
<laughs> นี่สองหลวมๆอ่ะ
เครื่องยังไม่ได้ล้างเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรฮะเมื่อกี้ถ้าไม่ติดเข่ามึงนี่เข้ารถกูแล้วเนี่ยมีอะไร
นี่ตัวนี้จะสวยกว่าครับ
โอ้อันนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลยฮะ เฮ้ย
โอ้โห ของแท้
ยังมันก็ช่วยจับ
เฮ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้ถ้าไม่ติดเข่ามึงนี่เข้ารถกูแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เข่าแค่
หน้าแข้ง เอาอีกแล้วพวกมึงเอาอีกแล้วเดี๋ยวกูฝากงานพวกทีม service circuit ให้ไหมแบบเข้า pit แล้วถอดล้อเลยอะจอดรถไม่ทันไรมึงลื้อกันอีกแล้ว
ทำเร็วนะ งานดีเปล่าไม่รู้
<laughs> หลังจากที่เราไปซื้อรถมาเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายชุดนี้ เฮียนี่รถบ้านหรือรถซิ่งอะ
รถบ้านนะ
มีค้ำมี strut มี ball joint
ของแท้
วันนี้ที่เราจะมาเปลี่ยนโช้คคือที่ถอดมาแล้วฝั่งขวาคือตัวเดิมฝั่งซ้ายคือตัดปรับเกลียวซึ่งเราก็ได้มาจากที่เจ้าของรถเหมือนกันเกลียวปรับได้ขึ้นลงไม่ต้องไปตัดสปริงไปลุยใส่
ทำรถจะไปแข่งเปล่าไปข้างบ้าน
เพิ่งยกลงไปไหมเหรอ คันนี้
เครื่องมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่พี่
ระหว่างเรารอรถเราทำเรามาดูรถเจ้าของสำนักดีกว่าคันนี้ก็อยู่ไม่นิ่งอยู่เหมือนกัน ไปเรื่อยเหมือนกัน ของเรารอเปลี่ยนปั๊ม power อยู่
ไปเรื่อยๆเลย
<laughs> ยังเห็นว่าเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ยกเครื่องออกอีกแล้ว อันนี้คือ step หลังจากที่เราเปลี่ยนโช้คแล้วนะฮะก็ลงมาจากเดิมนิดเดียวครับก็เดี๋ยวว่าจะลองไข strut ดูก่อนเอาลงมาอีกหน่อยนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าจะเปลี่ยนไปประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ใส่เข้าไปยังไม่ได้ปรับอะไร เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ชอบให้รอนะเว้ยหลังจากเราเอารถมาวันนั้นแล้วนะฮะเราก็เอามาทำการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นนิดๆหน่อยๆนะครับให้ดูแล้วกันว่าตอนนี้อยู่สภาพไหนทรงไหน นะจ๊ะเดี๋ยวดูจากข้างนอกก่อนแล้วกันเราไปเปลี่ยนล้อมาจากตอนแรก ที่ใส่มาเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อ Enkei RP01 หรือว่าบ้านเราเรียก Pro 1ถ้าใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ล้อนี้จะอยู่ใน Civic 3 ประตู ซึ่งพอไปเปลี่ยนล้อใหม่ก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาใส่คันนี้ ซึ่งมันเป็นรูเดียวกัน4รูร้อยนะครับผมก็เป็นแต่ว่าเป็นขนาดเดิมก็คือ 15 อันนี้น่าจะประมาณกว้าง7 off 35 แล้วก็ยางก็ชุดเดิมเลยที่อยู่ใน Civic ก็เอามาใส่ข้างหน้าก็ใส่ได้เลย ไม่ต้องลองไม่ต้องอะไรเลยนะฮะก็จะประมาณนี้ นี่ ส่วนข้างหลังถ้าไม่ลองจะหุบหน่อย ก็ลองอะแดปเตอร์ไปประมาณครึ่งนิ้ว
เครื่องนิ้วครับ
ประมาณครึ่งนิ้วเนาะก็เนี่ยครับหยิบจับเอาในอู่มันนั่นแหละตอนแรกสีแป๊ะเลยนะสีส้มเลยนะแล้วมันจะไม่พ่นสีให้ด้วยก็พ่นให้กูหน่อยก็ไม่ได้นะข้างหลังก็จะประมาณนี้ ไม่ได้ล้นนะ
กำลังมีทรง
สีแดงล้อขาว เครื่องเรายังไม่ได้ทำอะไรนะแค่มีเปลี่ยนปั๊ม power ก็เปลี่ยนโช้คไปนี่อันนี้เอาลงได้มาหน่อยหนึ่งสองหน่อยนี่สองหลวมๆอ่ะ อันนี้ก็คือที่เจ้าของรถเขามีอยู่แล้วแล้วก็ไปขอซื้อมาเลยแล้วเราก็ส่งของเดิมให้เขาไปก็ประมาณนี้นี่ถ้าดูจากข้างๆนี้ประมาณนี้ แล้วก็มีแก้ประตู
แก้ประตู
คนขับหน่อย
แก้บานพับ
บานพับตรงนี้
เปลี่ยนบานพับไปคู่หนึ่ง
ปิดสนิทขึ้นตอนแรกต้องกระแทกหน่อย นี่ นะครับผม พอแล้วแหละ <laughs> แล้วก็ ด้านใน เพื่อความบันเทิงเก็บของจากในอู่มันนี่แหละมาเปลี่ยนวิทยุ
นี่เครื่องเก่า
อันนี้เป็นเครื่องเก่านะฮะเครื่องเก่าก็จะเป็นตามยุคอะแหละก็คือเป็นรุ่นที่เป็น VCD เป็น CD MP3 อยู่เลยซึ่งบางทีมันก็ช็อตไอ้ตรงถาดเนี่ยตรงถาดทีดีมันจะดังดังไง เหมือนตัว eject มันค้างหรือสักอย่างที่มันจะเด้งถาดออกเพราะว่ายุคนี้ก็คงไม่ได้เป็น CD แล้วนะครับผมแล้วก็เลยเปลี่ยนก็เหมือนเดิมฮะแล้วก็เดินหาของเอาในอู่มันเนี่ยแหละก็เปลี่ยนเป็นวิทยุตัวนี้ที่เป็น USB เป็นบลูทูธอะไรแทน แล้วก็ไหนๆเปลี่ยนวิทยุแล้วก็เลยนี่เปลี่ยนลำโพงด้วยจากตอนแรกมีดอกนี้ตรงข้างประตูนี่อยู่อย่างนี้ ดอกเล็ก ดอกเล็กเราก็
ใส่เป็นดอก6 นิ้ว
วุ่นวายกับอู่ AC กาลาดฮะ หามา เปลี่ยนให้ก็เป็นลำโพงใหญ่ขึ้นเสียง คมชัดขึ้นตุบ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 ขึ้นก็ภายในตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับยังไม่ได้ทำอะไรเยอะมันก็เดิมๆมาเนี่ยสภาพเดิมๆเลยภายในอันนี้ เปลี่ยนแค่วิทยุอย่างเดียว แต่ว่าครับวันนั้นที่เราขับรถกลับมานะมีคนเขาเรียกร้องอะคุณเขาบอกว่าไปดู stream หน่อย stream คันที่พาขับไปเอารถคันนี้
อ๋อ stream อยู่โน่น
stream อยู่ไหน stream อยู่นี่
รถใช้งานเน้นใช้งาน
ทำอะไรไปบ้างเนี่ยเห็นมีคนถามล้อมานี่ล้อสเปคเท่าไหร่ไปดูข้างหลังดีกว่าตรงนี้ล้อ
8 ล้อ8 9
หน้า 8 หลัง 9 W Work ยาง
หน้า8หลัง9 ออฟ38
215
215 ยางไซส์เดียวกันครับ
แต่ว่าล้อหน้า8หลัง9วันนั้นมีคนถามมาในคอมเมนต์นะถึงถามถึงคันนี้มาช่วงล่างทำอะไรมาบ้าง
ช่วงล่างตัดสปริงอัดน้ำมันใหม่ตัดแกน
โช้คเดิม
โช้คเดิม
แต่ว่าไม่ได้แข่งครับวันนั้นเรานั่งไปจากกรุงเทพไปอุบลนี่นั่งสบายเหยียบปื๊ดเหยียบปื๊ดเลยเครื่องอะไรอ่ะคันนี้
เครื่องเคยี่ครับ
เครื่องเคดูเครื่องหน่อยเครื่องหน่อยอันนี้ภายในเดิมมันป่ะ
เป็นภายในตัวตากลมครับเป็นตัวใหม่
นี่
ภายในตัวใหม่ เป็นตุ๊กแกดำ
ไหนๆก็ มีคนคอมเมนต์ถามมาก็เลยอ่ะถ่ายให้หน่อย
เครื่องยังไม่ได้ล้างเลยครับ
ไม่ <laughs> เป็นไรฮะรถใช้งานอยู่แล้วฮะ นี่เครื่องเคที่พาเราไปอุบลวันนั้นทำเพิ่มไหมพอแล้ว
พอแล้วครับ
พอแล้ว
พอแล้วคันนี้ไม่ทำอะไร
และพวกเนี่ย ชุดหน้า
ชุดหน้าพาเป็นโมดูโลหน้าโมดูโลข้างโมเก้นหลังโมเก้นครับ
ข้างโอเค หลังด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่หลัง วิงหลังของอะไรไม่รู้ครับได้มาจากพี่เขา
แต่สวยนะพอมีเฮียเนี่ยกูว่ามันสวยตรงเนี้ยแหละมันดูรถมีอะไร
นี่ตัวนี้จะสวยกว่าครับมาสังเกตนี่
ไหน โอ้ยอันนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลย สติ๊กเกอร์ที่แปะยากๆเนี่ย ใครที่ถามถึง Stream คันนี้มานะฮะก็ประมาณนี้ครับเผื่อ ใครมีอยู่หรือว่าจะทำว่าเขาใส่ล้ออะไร fitment เท่าไหร่ประมาณนี้ก็สเปคตามนี้ตามที่ชายบอกไว้ ไหนๆรถมาดูอู่เขาแล้วมาขายของให้อู่เขาหน่อย AC กาลาด นี่ไปดูรถเจ้าของอู่หน่อย เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปถ่ายคือเครื่องตัวเก่าอยู่ใช่ไหมที่ถ่ายใต้สะพาน
ใช่ เครื่องตัวเก่า
นี่เขาเพิ่งยกเครื่องใหม่มานี่เผื่อใครสายขอตาเพชรไอ้ชายมันก็รับทำอยู่ นี่เปลี่ยนเป็นเครื่อง H 23
เกียร์ธรรมดาเหมือนเดิม
แต่ว่าเก็บโล่งขึ้น
เก็บโล่งขึ้น
ฝาก็รับทำ
รับทำครับป๋าสนใจทักมาได้
<laughs> ไม่ไปเทอร์โบเหรอ
ไม่ไปครับ
ไม่ไป NA
งบไม่ถึง
<laughs> หาเรื่องยกเข้ายกออกไปเรื่อย
เรื่องมาใหม่เปลี่ยนล้อใหม่
ตอนนั้นไม่ใช่ล้อนี้ใช่ปะที่ถ่าย
ไม่ใช่เราเนี่ยเป็น SR
ประมาณนี้แล้วกัน ให้ดูขอบคุณด้วยครับ ที่
ผมครับ
พาไปเอารถแล้วก็ยังมาทำรถให้กูอีก
ตอนเสร็จก็ทำไปหมดไป
<laughs> โอเคพอแล้วคลิปนี้รอดูใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะแดดเปรี้ยงเลยบ๊ายบาย